อยากจะดูดเลือดมานานแล้ว ขณะนี้เวลา 0:00 น. 0 วินาที อยากจะดูดเลือดมานานแล้ว หิวเหลือเกิน ช่วงที่ผ่านมา ฝนตกทุกวัน บินไปไหนมาไหนลำบากเหลือเกิน วันนี้ เลิกงามยามดี เหมาะแก่การจะดูดเลือด เจ้าเด็กน้อยเอ๋ย ข้าขอดูดเลือดเจ้าแล้วนะ
หยุดนะ นี่นายจะกินเลือดแม่หนูคนนี้ได้ลงคอหรือ นายรู้ไหมว่าผีดูดเลือดส่วนใหญ่อะเขาเลิกดูดเลือดมนุษย์กันแล้วนะ พวกเราอะพยายามที่จะอยู่ร่วมกันกับมนุษย์อย่างสันติสุข นายเองก็ควรจะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมได้แล้วนะ
ฮะเขาเปลี่ยนอะไรกันเมื่อไหร่ ข้าไม่เห็นรู้เรื่องเลย ไม่เห็นมีใครบอกข้าสักคน
นายไม่ได้อยู่ในกรุ๊ปไลน์ละสิ เขาแจ้งข่าวกันในกรุ๊ปไลน์ตั้งแต่อาทิตย์ก่อน มามะ เดี๋ยวฉัน add นายเข้ากรุ๊ปเอง
อย่ามาไร้สาระกับข้านะ ข้าน่ะ ไม่เล่นไลน์มือถือข้าน่ะ มันต่อเน็ตไม่ได้
เอาละ อย่ามาพูดมาก ข้าจะดูดเลือดแม่หนูคนนี้แล้วนะ ไม่ได้นะ
ต้องได้สิ
ไม่ได้นะ
ต้องได้สิ
ไม่ได้นะ
ต้องได้สิ
อ๋อ พวกพี่สองคนทำอะไรน่ะเสียงดังเชียว โอ้โห พวกพี่สองคน เป็น Vampire ใช่เปล่า ผีดูดเลือดอ่ะ พวกพี่สามารถแปลงร่างเป็นค้างคาวได้ใช่ไหมคะ อยากเห็นหน้า โชว์ให้ดูหน่อยสิ
นี่ไม่ใช่โชว์รายการทีวีหรือรายการ Thailand Got Talent นะแม่หนู ข้ามาเพื่อดูดเลือดเจ้า
ไม่ต้องโชว์ก็ได้ งั้นขอหนูถ่ายรูปเซลฟี่เฉยๆก็แล้วกันค่ะนะนะ นะ
นี่แม่หนู
เรียกหนูว่าเชลซีก็ได้ค่ะ
นี่เชลซี เจ้าคงไม่รู้สินะ ว่าเจ้าไม่มีวันถ่ายรูปผีดูดเลือดได้หรอก ถ่ายไปก็ไม่เห็น ขนาดกระจกน่ะ ยังไม่สะท้อนเงาของผีดูดเลือดเลย
โห จริงเหรอคะ แล้วผีดูดเลือดทำยังไงอะเวลาต้องแต่งหน้าเวลาทำผมทำยังไงอะ มันมองไม่เห็นเงาของตัวเองอะ ลำบากน่าดูเลย เอ๊ะ อย่างนี้ พี่ก็ไม่เคยเห็นหน้าของตัวเองเลยล่ะสิ
เฮ้ย อย่าถามมากเลยเจ้าหนูนั่นมันเรื่องของข้า พูดมากแบบนี้ขอดูดเลือดสักทีก็แล้วกัน
อ่ะ เอาอย่างนี้พี่ชาย หนูว่า เรามาเล่นเกมกันดีกว่า ถ้าพี่ชายชนะ หนูจะยอมให้พี่ดูดเลือดแต่ถ้าหนูชนะแล้วก็พี่ชายจะต้องแปลงร่างเป็นค้างคาวให้หนูดู แล้วก็ต้องสัญญาด้วยนะ ว่าจะเลิกดูดเลือดมนุษย์ตลอดไป จะกินแต่ผักผลไม้ หรือไม่อย่างนั้น ก็กินต้มเลือดหมูแทนก็แล้วกัน
ฮะ ต้มเลือดหมูงั้นหรือ คืออะไรกัน เอาเถอะข้าไม่มีวันแพ้เด็กอย่างเจ้าอยู่แล้วจะประลองอะไรก็ว่ามา จะเป็นฟันดาบ ยิงปืน ต่อสู้แบบไหน ข้าก็พร้อมลุยอยู่แล้ว
โห ใครจะไปเล่นของแบบนั้นกัน เกมที่หนูจะเล่นน่ะ นี่ต่างหาก มาเก็บ
ฮะ มาเก็บนะเหรอ เกมแบบนี้ ข้าเล่นมาตั้งแต่สมัยพันปีก่อน ข้าจะโชว์ให้เจ้าดู
ฮึบ ฮึบ ฮึบ
ฮะ อือฮะ อืม เออ เฮ้ย
เย้ หนูชนะตาแรกแล้ว เป็นยังไงล่ะ พี่ยังเหลืออีก2 ตาให้แก้ตัวนะ สู้เขาหน่อย เชลซี นี่มันดึกดื่นแล้วนะ เสียงดังอะไรกันน่ะ อ๋อ พอดี หนูกำลังเล่นหมากเก็บกับผีดูดเลือดอยู่ค่ะพี่ อ๋อ เล่นกับผีดูดเลือดหรอกเหรอ ฮะ ผีดูดเลือด เป็นลม
อืม เออ เฮ้ย
เย้ หนูชนะอีกแล้ว พี่แพ้หนูแล้วนะ อย่าลืมสัญญาที่ให้ไว้ล่ะ
โอเค โอเค ได้ Vampire พูดคำไหนคำนั้นอยู่แล้ว วันนี้ข้าสนุกมาก ขอบคุณเจ้ามากนะเชลซี ไว้วันหลังเรามาเล่นกันใหม่ ข้าหิวเหลือเกิน ขอตัวไปกินต้มเลือดหมูก่อนนะ เห็นเจ้าว่ามันอร่อยนักหนา ข้าไปก่อนละ
บ๊ายบาย ผีแวมไพร์ผีค้างคาวดูดเลือด บ๊ายบาย นอนต่อดีกว่า ต้มเลือดหมูนี่มันสุดยอดจริงๆ อร่อยสุดๆ อร่อยกว่าเลือดคนซะอีก ไม่น่าไปหลงกลกินอยู่ตั้งนาน เฮีย เฮีย เอาต้มเลือดหมูมาอีกชามสิ